มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star 14 บทที่ 32 บ้าน หลัวหยางชางหลานชายคนที่ 8 ของหลัวเฟิง ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลหลัว ในทางช้างเผือก หรือแม้ทุ่งแห่งดวงดาวหุบเขามังกรดำเอง ก็ยังต้องให้ความเคารพ แสดงให้เห็นถึงสถานะที่สูงมาก ดังนั้น ไม่ว่าตำแหน่งของพวกเขาในครอบครัวจะสูงแค่ไหน แต่เมื่อเทียบกับหลัวเฟิงนั้น หลัวหยางชาง จึงเปรียบเสมือนลูกปลาตัวเล็กๆ อย่างไรก็ตาม กฎของตระกูลหลัวนั้นเข้มงวดมาก เขาเห็นแน่นอน ผู้นำตระกูลเห็นแน่นอน หน้าผากของเขาที่ตอนนี้สังเกตเห็นเหงื่อที่ไหลออกมาได้อย่างชัดเจน เขารวบรวมสติแล้วมองไปที่ชายผู้นั้น ซึ่งดูเหมือนคนปกติในความเป็นจริงแต่สามารถทำให้เขาตัวสั่นเขามีสีหน้าที่ดูซับซ้อน ชายผู้นี้ที่อยู่เบื้องหน้าเขา คือคนที่เขาเคารพและบูชามาโดยตลอด ผู้นำทางช้างเผือก ผู้นำของตระกูลหลัว บุคคลในตำนานของโลก หลัวเฟิง เจ้านาย เด็กหนุ่มจ้ำม่ำผมเหลืองตะโกนด้วยความสงสัย หยางชาง หญิงสาวในชุดสีม่วงที่อยู่ข้างๆ ก็ตะโกนเรียกเขา หลัวหยางชางยืนอยู่ต่อหน้าหลัวเฟิงเขายืนตัวแข็งพูดอะไรไม่ออก สมาชิกหลายคนภายในครอบครัว รวมกับหลัวเฟิงที่ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ณ อ่าวเก้าดาว หุบเขามังกรดำในจักรวาลเสมือน ได้พบเจอกับสมาชิกรุ่นหลังๆห่างออกไปไม่กี่ทศวรรษ พวกเขาได้เห็นหลัวเฟิงมากที่สุด 2-3 ครั้ง และดูเหมือนว่าหลัวหยางชางจะเคยเห็นหลัวเฟิงแค่3 ครั้งตั้งแต่เกิดมา หลัวเฟิงเคยพูดกับเขาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในใจของเขา ผู้นำหลัวเฟิงนั้นอยู่สูงเหนือใคร บรรยากาศเงียบสนิท ทุกคนรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะบอดี้การ์ดชุดดำที่ยืนจ้องมองชายผมดำ ที่อยู่มุมห้องอย่างสงสัย ทำไมเขาถึงเหมือนท่านผู้นำหลัว กลับบ้านไปซะ ไม่ต้องพูดถึงฉัน พวกเขาจะลืมไปทันทีว่าพวกเขาเคยเห็นฉัน ชายผมสั้นสีดำเหลือบมองที่หลัวหยางชาง ครับ หลัวหยางชางโค้งลงเล็กน้อย และตอบกลับด้วยความเคารพ คนอื่นๆที่อยู่รอบๆเห็นว่าอัจฉริยะจากตระกูลหลัวคนนี้แสดงความเคารพ ขณะที่ได้ยินว่าชายผมสั้นสีดำที่อยู่ตรงมุมนั้นพูดว่าพวกเขาจะลืมทันที พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ ไปกันเถอะ ขอรับนายท่าน ชายผมสั้นสีดำและชายหัวล้านทั้งสองคนหายตัวไป มีเพียงหลัวหยางชาง และกลุ่มของเขาพร้อมกับพนักงานในร้านอาหารกับเจ้านายของพวกเขาเท่านั้นที่อยู่ที่นั่น ทุกคนนิ่งไปสักพัก ไม่นานพวกเขาก็รู้สึกเกือบจะเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นชายสองคนนั้นที่หายไป ผู้นำมีพลังที่เหลือเชื่อจริงๆ หลัวหยางชางมองดูคนอื่นที่อยู่รอบๆขณะพึมพำ เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาต้องหยิบขึ้นมาพูดเป็นแน่ เราจะทำยังไงดี ถึงจะรู้ว่าผู้นำจะกลับมาภายใน2 ปีนี้ แต่ใครจะคิดละว่าเขาจะไม่กลับบ้านแต่เลือกมายังที่นี่ก่อน หลัวหยางชางกังวลอยู่ภายใน เจ้านาย ไปหาอะไรกินกันเถอะเด็กหนุ่มจ้ำม่ำตะโกน หยางชาง หญิงสาวชุดสีม่วงตะโกนเช่นกัน หุบปาก หลัวหยางชางตะคอกออกมาด้วยความโกรธ ทำให้ทั้งสองตกตะลึง หากขาดสติก็จะส่งผลให้ล้มเหลวมากมาย เขามองไปยังทั้งสองด้วยใบหน้าที่ดูเย็นชาขณะกล่าว กลับกันเถอะนานาส่วนเจ้ากลับไปซะ ข้ามีเรื่องสำคัญ ครับ แม้ว่ากลุ่มชายในชุดดำจะสงสัยว่าทำไมจู่ๆถึงจะกลับทั้งที่เพิ่งมาถึงไม่นาน อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดยังคงปฏิบัติตาม ทั้งหมดเดินตามหลัวหยางชางกลับเข้าไปในยานส่วนตัวและบินออกไปอย่างรวดเร็ว ตระกูลหลัวมีความแข็งแกร่งและทรงอิทธิพลอย่างสมบูรณ์แม้ว่าโลกจะยังคงดำเนินการโดยหน่วยงานสหประชาชาติ แต่เนื่องจากทางช้างเผือกอยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลหลัว แน่นอน ตำแหน่งและสถานะของพวกเขาจึงพิเศษ หน่วยงานสหประชาชาติที่ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยระดับสูงสุดจาก5ประเทศที่ยิ่งใหญ่ เมืองหยางโจวคฤหาสน์ตระกูลหลัว ที่รั้วด้านนอกมีกลุ่มทหารในเครื่องแบบออกลาดตระเวนหลายกลุ่ม ทหารทุกคนภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เพราะทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่าการที่จะเข้ามาเป็นหน่วยอารักขาประจำตระกูลหลัวนั้นไม่ง่ายเลย ประการแรก ทหารอารักขาจำนวนมากของพวกเขาส่วนใหญ่อยู่ในระดับจักรวาล คนเหล่านี้เป็นทาสที่ตระกูลหลัวซื้อมาเองโดยตรง และพวกเขาก็มีอยู่จำนวนมาก ดังนั้น มาตรฐานของพวกเขาจึงสูงกว่ามนุษย์ปกติที่มาจากโลก ถึงแม้บางคนจะมีสถานะเป็นสหายก็ตาม แต่ความต้องการที่ต่ำที่สุดคือต้องเป็นนักรบระดับเทพสงคราม อย่างไรก็ตามตราบใดที่พวกเขาเข้าร่วมตระกูลหลัว แม้ว่าพวกเขาที่เข้ามาจะเป็นเทพสงคราม พวกเขาจะสามารถไปถึงระดับนักท่องดวงดาวได้อย่างรวดเร็ว ระดับนักท่องดวงดาวภายในตระกูลหลัวถือเป็นเรื่องปกติมาก อาจารย์ หลายคนเพิ่งกลับมาเมื่อเร็วๆนี้ ใช่แล้วแม้แต่หัวหน้าผู่หยางที่อยู่บนทุ่งแห่งดวงดาว เฉินเจิงที่อยู่ไกลจากทุ่งแห่งดวงดาวบนหุบเขามังกรดำ ก็กลับมาแล้ว ฉันได้ยินมาว่าเขารีบเดินทางด้วยยานของเขามาจากจักรวาลอันมืดมิดเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้ว ฉันได้ยินมาว่าอาจารย์ไห่ได้ละทิ้งภารกิจในจักรวาลของเขากลับมาเช่นกัน เจ้าหน้าที่ในคฤหาสน์ต่างพูดคุยกัน ตระกูลหลัวในฐานะที่เป็นครอบครัวใหญ่ สมาชิกหลายคนอยู่ที่ดาวดวงอื่น มีเพียงไม่กี่คนที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่นานมานี้พวกเขาทั้งหมดรีบเดินทางกลับจากทุกๆที่ บรรดาอารักขาและเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างก็รู้สึกว่ามันผิดปกติ คฤหาสน์ตระกูลหลัวบริเวณพื้นที่ตรงกลาง มันคือลานที่เงียบสงบ ลานนี้เป็นตำแหน่งพิเศษของครอบครัว เพราะนี่คือที่ที่หลัวว่าน้องชายของหลัวเฟิงอาศัยอยู่ ภายในลาน พี่ชาย หลัวว่าผลักประตูออกมาเขามองดูหลัวเฟิงและดีแลนที่ยืนอยู่ในสนาม เขาอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจ สองพี่น้องกอดกัน กว่า200 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอพี่ในความเป็นจริง หลัวว่าพูดพร้อมรอยยิ้ม ไม่นานหรอก โลกเปลี่ยนไปมากจริงๆ หลัวเฟิงพยักหน้าให้น้องชายของเขา กว่า200 ปี น้องชายของเขาดูเหมือนจะไม่แก่เลย ยังคงความเยาว์ พ่อกับแม่อยู่ไหน หลัวเฟิงถาม ยังต้องถามอีกเหรอ แน่นอน พวกเขากำลังต่อสู้อยู่ในเกมจักรวาลเสมือน หลัวว่าหัวเราะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พวกเขากลายเป็นคนติดเกม โชคดีที่พวกเขาได้รับการเสริมความแข็งแกร่งในระดับจักรวาลและความสามารถทางจิต ดังนั้น พวกเขาสามารถแยกแยะได้ระหว่างโลกเสมือนจริงกับความเป็นจริง หลัวเฟิงส่ายหัวและหัวเราะ ในบรรดาตระกูลหลัวทั้งหมดพ่อแม่ของเขาติดเกมเสมือนจริงมากที่สุด เขาเคยได้ยินพ่อของเขาพูดว่าเมื่อสมัยยุคมหานิพพานที่พวกเขาต้องอพยพนั้น เขาเคยอ่านนิยายปกอ่อนบางเล่มและบางเล่มอ่านบนเว็บ ดังนั้นพ่อแม่ของเขาจึงติดเกมเสมือนจริงเหล่านี้ พวกมันมีการจำลองภาพแบบ 100% และในเกมต้องดำเนินเรื่องราวเป็นเวลานาน ส่วนใหญ่มันจะทำให้ผู้คนแยกแยะความเป็นจริงออกจากเกมได้ยาก นี่เป็นสาเหตุที่สมาชิกของครอบครัวที่ร่ำรวยจำนวนมากในจักรวาลพัฒนาอาการป่วยทางจิต อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงใช้ทรัพยากรอย่างมากในการบังคับให้พ่อแม่และน้องชายของเขาไปถึงระดับจักรวาล ระดับจักรวาลเหล่านี้ที่อาศัยทรัพยากรล้วนๆ มันก็มีมูลค่าเพียงพอที่จะซื้อกองทัพทาสระดับจักรวาลขนาดเล็กได้ แน่นอนว่าการสร้างระดับจักรวาลไม่กี่คนนั้น ไม่ใช่ปัญหาสำหรับหลัวเฟิง พี่ชาย พี่ไม่รู้หรอกทุกครั้งที่พวกเขาเห็นผม พวกเขาตื่นเต้นมากเวลาที่พวกเขาคุยเรื่องเกี่ยวกับเกม บางครั้งบอกว่าพวกเขากำลังสังหารหมู่ และกลายเป็นหัวหน้าใหญ่ หลัวว่าส่ายหัวและหัวเราะ พวกเขาถึงกับเอ่ยปากบอกว่า ชีวิตของพวกเขาคุ้มค่า การเล่นเกมทำให้พวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังประสบกับชีวิตอื่นๆ การจำลองแบบ 100% ทำให้พวกเขาตื่นเต้นยิ่ง หลัวเฟิงหัวเราะ ตราบเท่าที่พวกเขามีความสุข เกมเสมือนจริงทุกเกมใช้เวลา 2-3 ทศวรรษ มันเหมือนกับการใช้ชีวิตทั้งชีวิต หลัวว่าหัวเราะ ด้วยการใช้เงินบางส่วนมันทำให้ราวกับว่าพวกเขามีชีวิตอยู่มา 1,000 ยุค เล่นเกมเสมือนจริงมากมายและประสบกับเรื่องราวมากมาย หลัวเฟิงพยักหน้า ชีวิตแตกต่างกัน เมื่อพ่อแม่ของเขายังเด็กแผ่นดินก็โกลาหลพวกเขาต้องอพยพหลบหนีและหาอ่านนิยายบ้างเป็นบางครั้ง ในช่วงหลายปีแห่งการหลบหนีในที่สุดพวกเขาก็หยั่งรากลึกในฐานทัพ อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องอยู่ในห้องเช่า ทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลพี่น้องสองคน ในที่สุดเมื่อพวกเขาอายุมากกว่า 40 และ 50 ปีหลัวเฟิงก็สร้างตัวขึ้นมา ในที่สุดพ่อแม่ของเขาก็ผ่อนคลายได้ เติมเต็มความฝันในวัยเยาว์ เล่นเกมในจักรวาลเสมือนจริง น่าตื่นเต้นและเติมเต็มอย่างหาที่เปรียบมิได้ แน่นอน ในการเล่น ต้องใช้เงินและเวลา ความมั่นคงของมนุษยชาติในจักรวาล ทำให้คนธรรมดาจำนวนมากได้สนุกกับมัน ทั้งหมดนี้สร้างขึ้นจากนักรบนับไม่ถ้วนที่ปกป้องมัน ดีแลนที่ยืนอยู่ข้างหลังหลัวเฟิงกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า เผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วนในจักรวาลที่มีเผ่าพันธุ์สุดยอด ทำสงครามกันเอง เผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอกว่าจะกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา หรือเป็นพันธมิตรกัน ต่างต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ทุกๆวินาทีมนุษย์ต้องตาย เพื่อมนุษยชาติ หากมีวันที่นักรบผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นล้มลง และมนุษยชาติพ่ายแพ้ คนธรรมดาเหล่านั้นจะไม่สามารถสนุกกับมันต่อไปได้ หลัวเฟิงและหลัวว่าตกตะลึง พวกเขาพยักหน้า นายท่าน นายท่านได้สร้างสัตตภาวะที่สมบูรณ์แล้ว ดีแลนมองดูหลัวเฟิง แม้แต่อาจารย์ของกระผม ก็ยังยกย่องนายท่านชื่นชอบนายท่าน นายท่านจะกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักที่สนับสนุนมนุษยชาติ หลัวเฟิง หลัวเฟิง เงาเงาหนึ่งเข้ามาในลาน หลัวเฟิงหันกลับมาเขาเห็นสวีซินที่มีผมยาวสลวย ที่รัก หลัวเฟิงยิ้มอย่างเขินอาย กลับมาเมื่อไหร่ เธอกล่าวอย่างเย็นชา ฉันสแกนด้วยพลังวิญญาณของฉันก่อนหน้านี้แล้ว คุณไม่อยู่บ้าน หลัวเฟิงยิ้มและเดินไป เขาเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว ใช่แล้วเมื่อตอนกลับมาฉันเห็นหลัวหยางชาง วิธีที่เขาทำ อัญประกาศคู่ คุณหมายถึงหยางชางสินะ สวีซินขมวดคิ้วด้วยความโกรธ เขาค่อนข้างมีปัญหาบรรดาผู้ใหญ่ของครอบครัวแอบรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเขา แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทำเรื่องร้ายแรงใดๆเลย ในเมื่อคุณยกเรื่องนี้ขึ้นมา ฉันจะส่งตัวเขาไปที่ศาลครอบครัวทันทีและยอมรับคำตัดสินและการลงโทษของเขา การจัดการภายในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่จะดำเนินชีวิตต่อไป 10,000 ปีล้านปีและแม้กระทั่งล้านล้านปี มันไม่สามารถพึ่งพาวิจารณญาณและการตัดสินใจของคนคนเดียวได้อย่างแน่นอน และหลัวเฟิงก็ไม่มีเวลาจัดการกระบวนการทั้งหมดของครอบครัว ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีกฎเกณฑ์ของครอบครัว และศาลครอบครัว 2-3 ปีมานี้คุณไม่ได้สนใจอะไรเลย สวีซินจ้องที่หลัวเฟิง เกี่ยวกับศาลครอบครัวฉันจะบอกให้คุณรู้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีสมาชิก3คน ถูกตัดสินประหารชีวิต 37 คนถูกลงโทษเบาและหนักตามลำดับ หยางชางมีความสามารถและพัฒนาอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้ทำเรื่องร้ายแรงอะไร และความผิดไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น ที่สำคัญเขายังเด็กอยู่ คำตัดสินน่าจะลงโทษเขาอย่างมากที่สุด 3-10 ปี หลัวเฟิงพยักหน้าขณะกล่าว กฎของตระกูลหลัวนั้นเข้มงวดกว่าหลายตระกูลใหญ่ในจักรวาล จบบทที่ 32 555 ในที่สุดก็มีบทของสวีซินแล้ว คิดถึงจริงๆครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับชื่อของตัวละครใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามา คือผมพยายามแปลแล้วมันค่อนข้างที่จะต่างกันจากอังกฤษและจีนรวมไปถึงเนื้อหาในบางส่วนด้วยเวลาใช้โปรแกรมอ่านออกเสียงบางที มันอ่านได้ไม่เหมือนกับภาษาพูด ผมพยายามหาคำมาเขียนให้อ่านออกเสียงได้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว และพยายามเรียบเรียงเนื้อหาให้สมเหตุสมผลมากที่สุดแล้ว ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ